สวัสดีผู้ชมทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มาเล่นเกมปู หลังจากที่ไม่ได้เล่น นาน ไม่ค่อยมีเวลา เวลาว่างมีน้อย ก็จะพยายามไต่แรงขึ้นเรื่อยๆ ปรมาจารย์ปู ถ้าไปไประดับสูงสุดนี่จะได้ตัวระดับตำนานตัวหนึ่งชินะ อ่าในปูเอเลี่ยน ปูแห่งตำนานได้ฟรีตัวหนึ่ง ซึ่ง คะแนนแรงนี่ไม่ใช่ง่ายๆเลย คะแนนสูงสุด โอ้ย อี พี สองเท่า จัดไป เราอย่าไปยุ่งกับพวก ระดับสูง มีแต่คนระดับสูงเต็มเลย วิ่งนัก ไม่อยู่แล้ว โอ้ยโดน โดนลูกหลง โดนลูกหลงเกือบตาย ไม่รู้ภารกิจมันได้ทำอะไรมั่ง สรุปวิ่งไปก่อน แถวนี้ปลอดภัย ไม่ปลอดภัย แถวนี้รู้สึกว่าไม่ปลอดภัย พยายามหาจุดที่มันปลอดภัย กินเต่า พยายามหาจุดที่มันปลอดภัยสำหรับตัวเรา อืม กล่องของขวัญ หนีดีกว่า อยู่ไม่ได้เลย เราอยู่จุดไหนเนี่ย มันทำไมคนมันเยอะจัง อ๋อ โอ้เจอแต่ละคน หนีดีกว่า สู้ไม่ได้เลย ตัวใหญ่ล้อมรอบไปหมดเลย ต้องหนีไปด้านบน ใช่ ต้องหนีด้านบน จะเอาใช่ไหม โอ้โห สู้ไม่ได้ ไอ้นี่ มันยืนทำอะไร เห็นยืนตั้งนานแล้ว ไปสิ ฉันจะได้เกิด ที่นี่มันเถื่อนจริงๆ หาจุดฟาร์มไม่ได้เลย เราใส่หมวกไดโนเสาร์ วิ่งมาเลย เดี๋ยวละ เดี๋ยวมา ใคร ตัวแตก ตัวใหญ่มากเลย และมีมีดปิด โอ้ยโอปูของฉันทำไมจบแล้วอ่ะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย โอ้โห ยังไม่ทันได้เกิดเลย โดนไปแล้ว ให้จุดเกิดแย่มากเลย ผมรู้สึกว่าเกมมันเสถียรขึ้น ตอนแรกโคตรแหลกเลย โอ้ย โดนอีกแล้ว เออ ไม่ได้เกิด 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 เผาแม่ง เผามัน เผามัน พวกเยอะเหลือเกิน โอ้ ตายเป็นว่าเล่น หาจุดฟาร์มไม่ได้เลยไม่มีที่ยืน รอบนี้เล่นแย่มากไม่มีที่ยืนและฟาร์มไม่ได้ ไม้ตีหัว ไอจีจี จะหนีไปไหน โอ้ยตัวพลิก มันวิ่งไปหาอาวุธมันวิ่งไวมากมัน up speed นี่หว่า ต้อง up ไปมั่งแล้ว speed เนี่ย โอ้ยทำไม เจอแต่แบบนี้ฟะ ไม่มีโอกาสได้ตัวใหญ่เลย อาวุธก็ไม่มีหาจุดฟาร์มก็ไม่ได้ โอ้โหเจอแต่ละตัวคุมเชิงกันใหญ่อืม ไอ้นี่ก็อะไรจริง โอ้โหบอท บอทนรก เริ่มมาไม่ทันได้ทำอะไรก็แตกซะแล้วเรา ปูเอเลี่ยน มันเติบโตง่ายมากเลยปูเอเลี่ยน ตีมันตีบอท หนีดีกว่าอยู่ไม่ได้เลยไม่มีที่อยู่ วิ่งไล่ไปเลิกด้วย อ้าวเจอกันแล้วจำได้ จะเอาใช่ไหมจะเอาก็เอา โอ้มันเมียนติ เออ หมวกของเราทำอะไรได้เนี่ยหมวก หมวกไดโนเสาร์ไม่ได้ดูเลย ตายรัวๆทำอะไรไม่ได้เลย รอบนี้ ต้องเพิ่มความเร็วเวลาอัพแล้ว โอ้ โอเค กินกล้วย คะแนนสูงสุด ไปไม่ถึงสูงสุดหรอก แต่ก่อน โอ้ยแค่บอทก็สู้ไม่ได้ ให้ฉันเกิดเถอะ ขออะไรก็ได้สักอันหนึ่ง ขออะไรก็ได้สักอันหนึ่ง ให้เกิดหน่อยเถอะ ขอพื้นที่ในการฟื้นฟูตัวเองหน่อย ไอ้ปูยักษ์ตัวนี้ เอาสักที เก่งนักเหรอ อาวุธ โบราณพวกกิ่งไม้ ที่ไม่ใช่อาวุธศักดิ์สิทธิ์ กิ่งไม้ขอน กระดูกเราจะตีแรงขึ้น ต้องหาพวกกระดูก หากระดูกให้ไวกิ่งไม้อย่างนี้ อาวุธดึกดำบรรพ์ อืม ขึ้นบนเลย ตรงนี้มันอะไร โดนมาเยอะ อาที่แล้ว เอาปืนไล่ยิง โดนมาเยอะ ยิงฉลาม ไม่เก็บเสี้ยนหนามไว้ คุ้นๆ ไอ้นี่ คุ้น ก็คืออ่ะสู้มันไม่ได้ มันโกงขนาดนั้นเลย สู้ไม่ได้จริงๆ ไม่ได้เล่นนานแล้วเล่นกากมาก แล้วไม่มืน ไม่มีพื้นที่อยู่ ไม่มีพื้นที่อยู่มัน มันยากมากเลยอ่ะ โอบัก โอ้ย จะตายเลย หนีเร็ว โอ้เรามาอยู่พื้นที่กล่อง อะไรตัวนี้ จะเอานี่ได้ จะเอาให้ได้ โอ้ย จำเป็นต้องใช้กุญแจ โอ้ย โล่แตกแล้ว โอ้ย มีตัวสีแดงด้วย แปลว่ามีคนเก็บไอ้นั่นครบอะ ตัวใหญ่มาก สี่แสน อาวุธก่อนประวัติศาสตร์ มันตัวอะไรเนี่ย มัน มันตัว โอตี้เดียวกัน กี่คนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคน มันตีได้ห้าคนเลยเหรอ อันดับหนึ่ง อันดับห้าเนี่ย มันมีอาวุธ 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 หนีดีกว่า สูบเลือดก่อน โอ้โดนไล่ฆ่าใหญ่เลย ลากไปหาตัวใหญ่แล้วกัน ไหนๆก็ตายก็ตายด้วยกันนี่แหละ เพื่อน วิ่งไปดูแมปเลยเพื่อน ตัวแตกแล้วเพื่อน ฆ่าแม่งเลย ฆ่าแม่ง อาวุธก่อนการ โอ้ เรามีพวกแล้วลุยแบบพวกพวก เอา เพื่อนเราหายเพื่อนเราตาย เอาดิค้อนตอจะมาสู้ ค้อนดึกดำบรรพ์ได้ไง ตัวแตกไปสิ ตัวแตกไปสิ ไม่เอา อายุ อาวุธระดับดึกดำบรรพ์ ใช้หมดเดี๋ยวจะมีคนหยิบไปใช้เป็นปัญหา ถ้ามีคนหยิบไปใช้มันจะเป็นปัญหา เจ็ดสิบห้าแล้ว อีกนิดเดียว ดูจากแววแล้วไม่น่าไหว ใครละเนี่ยตายตัวแตก เจออีโต้แน่มึง โต้ไล่สับ มามีมีดพิษแล้ว มาเลยใครอยากบวก ตอนนี้มีมีดพิษในมือ หรือใส่อาวุธพวก ใส่มีด ทำให้ตีแรงขึ้น กินได้หมดตัวเล็กอย่าปล่อยไว้ เดี๋ยวมันเติบโต มันเติบโตมันจะเป็นปัญหากับเรา เราใส่อาวุธจำพวกขวาน ค้อนตะบองเจ้าโหด อยู่แถวนี้แหละ จุดฟาร์มที่ดี เรากำลังจะแย่ อยู่กลางกลางดงอย่างนี้ เรากำลังจะโดนบอทตีตาย อยู่นี่ อะไร เออโดน โอ้โหโดนบอทตีตายเจริญ เออ ไปไม่ถึงฝันฝัน โดนบอทตี ตัวแตกไป ไปไม่ถึงฝั่ง รอบนี้เล่นแย่มาก ไปไม่ถึงฝั่งฝัน ก็สำหรับเกมนี้ part นี้ก็จบไว้ตอนนี้ เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบายจ้า
กดไลค์ กดแชร์